สนุกสนุกลงได้สิบบาท เฮ้ย ไม่ลง โอ้ลมพัดเล่นไม่ดีแน่เลยวันนี้ เฮ้ยไม่ควรมองสู้ตั้งใจป้องกันพร้อม นี่ลงเนี่ย เชื่อเหรอ ป้องกันดิ เยี่ยมหมาได้บุกได้บุก
ตัวเองจะเป็นไร
ไม่มีเล่นแรงไม่ต้องซีเรียส
ไปทางเซเว่นก็ได้หรือว่าไป
ตั้งจังหวะเล่น
แต่พี่จะกับโมอ่ะ
ไม่ต้องกลัว ยืดแขนข้ามต้นบล็อก เยี่ยม สวย ป้องกัน เห็นไหมพี่ต้องทำอะไรแค่หลอกแหมสองศูนย์ละ บ้าคือการหลอกหลอกให้ชนะ พร้อม เริ่มเข้าใจเพื่อนแล้วเริ่มเริ่มเข้าใจเพื่อนทำไมขาตายสไลด์ทันสไลด์ทันสี่ศูนย์ พร้อม สามแต้มหนึ่งหนึ่ง โดนหลอกโดนหลอก หกศูนย์ อย่าเชื่อคุณต่อสู้เขากำลังปั่นหัวอยู่หกศูนย์ โอ้โหลมพัดน่าเกลียดมาก แปดศูนย์ ฮัลโหลกินไทยนี่แฮทท้องแปดศูนย์ อย่าโดนหลอกดิเราหมุน โดดทุกลูกเลย สิบศูนย์ สิบสองศูนย์ เหนื่อย อ๋อ ลงเรื่องเนี่ย มีจังหวะนี้แล้ว หายฮึบ เยี่ยม เหนื่อยไหม ป้องกันป้องกัน อ๋อ โอ้โหลงสวยสวย ศูนย์สิบสี่
ไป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 หน่อย
มีให้มีให้ขึ้น ศูนย์สิบสี่ ซ้ายจังหวะยิงให้ลง โอ้โห ผมโล่ง โอ้โห ลมต้านโคตรเลย ศูนย์สิบสี่ แต่คนเร็วชนะวิ่งให้เร็ววิ่งวิ่งเออนั่นแหละ โอ้โหครึ่งลูกเด้งออก เสียดาย
You win.
ครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อปายครับ
น้องปลายน้องปลายอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครับ
เมื่อกี้ได้ประสบการณ์ไหม
อ่า
แพ้เพราะอะไร
วิ่งตามความไวไม่ทันครับ
อ๋อแล้วก็จังหวะโดนหลอกด้วย
ใช่ครับ
เวลาเขาเฟกอะ เราไม่ต้องโดดตามทุกจังหวะเราต้องเดาใจว่าเขาทำจริงทำหลอก แต่น้องโดดทุกจังหวะมันก็เลยเสียจังหวะเพราะว่าตอนขาเราลอยเราเบรกไม่ได้ใช่ไหม แถมเราหันหลังให้อีกมันก็เลยกลับตัวยากกลับตัวไม่ทัน โอเคครับได้ประสบการณ์สนุกมากขอบคุณมากครับ ครับผมสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบกว่าครับ
ร้อยหกสิบกว่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁。